โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมน้องเจมส์หินติรอโปรสล็อตมาเรียบร้อยแล้วสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยวันนี้เดี๋ยวขอบอกก่อนเลยว่ามีกิจกรรมแต่ว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะขออุบไว้ก่อนสักแป๊บนึง <laughs> อันดับแรกไปกดติดตามทวิตเตอร์เจมส์ก่อนเร็ว ไปกดติดตาม Twitter เจมส์จะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์นะกิจกรรมจะประกาศในทวิตเตอร์วันนี้แหละเดี๋ยวพร้อมลุยกันเลย นะครับมาเดี๋ยววันนี้มาที่เกมมาจองเวย์ 2ฮะได้วิธีมาใหม่กระซิบสักนิดนึงได้วิธีมาใหม่บอกว่า กดไล่ bet แต่ว่าครั้งละ1 bet โดยประมาณ นะเดี๋ยวลองดูครั้งละ bet ประมาณว่าสมมุติ bet 5 บาทกด1ครั้งแล้วเปลี่ยนไปเป็น bet 10 บาทขยับทีละ step ขึ้นไป ประมาณเนี้ย ก็น่าสนใจฮะถือว่าวันนี้ลองหน่อยแล้วกันถ้าเสียอย่าว่ากันนะบอกก่อนนะ <laughs> ถ้าเสียอย่าว่ากันแต่ว่าอย่างน้อยขอให้ได้ลองก่อน
碰乜鬼嘢啊？
ถ้ามัน work ก็อาจจะ
砸晒我啲靚牌！
บรรจุไว้ในบทเรียนฮะเพื่อจะได้เอามาทำซ้ำทำต่อและทำต่อไป <laughs> สูตรใหม่มีมาทุกวันใครคิดวะ <laughs> โอเคครับผมมาเดี๋ยวขออนุญาตลองดูเลยนะ
省講冇扣喺度。
วันนี้ขอลองแบบเซิร์ฟดูก่อนลองดูก่อนถือว่าเป็นการทดลองฮะโอเคกดไปทีละ1 bet bet ละ1ครั้งแล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆขยับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่ามันบวกใน bet ที่สูงขึ้นไปแล้วบอกเลยว่าปุงโอ้โหปังปุริเย่กันลั่นบอกก่อน ไปครับผม bet 5 บาทก่อนเลยมาลุย ไม่เข้าใช่ไหม <laughs> กันน่าสนใจนะ6 บาท 7 บาทเนี่ยไปเรื่อยนะลองดูฮะ
好歹让我
ไม่เสียหายอยู่แล้วนี่ใช่ไหมนะ เอา6 บาทได้มา1ฮะ อันนี้ไป7 บาทนะ เพลินดีเหมือนกันนะ ไปฮะค่อยขยับไปเรื่อยนะ อยากรู้เอ้ยเขาฟรีแบบนี้ เอาดิ เฮ้ย เฮ้ย จังหวะมาว่ะท่านผู้ชม ไปฮะ เอาดิเอาดิน่าสนใจนะ bet 7 บาทนะเข้าตอน bet 7 บาทนะ
五条。
นี่เขาเรียกโป้งเดียวรู้เรื่องเอาอย่างนี้ แต่ผมว่าบวกไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะน่าจะเกลือๆอยู่นิดนึงอะ
八筒。
ฟรีแรกอ่ะฟรีแรกน่าจะเกลือๆอยู่นิดนึงฮะ มาดูฮะแต่ผมว่าเกลือนะ จริงๆก็ไม่เกลือแล้วถือว่าได้เยอะนะ200 กว่า ไม่เกลือฮะ ไป7 บาทเดี๋ยวขยับขึ้นเรื่อยๆฮะยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ผมว่ามีโอกาสมีเฮต่อเนื่อง เนี่ยครั้งเดียวแตกรู้เรื่องเขาบอกอ่ะครั้งเดียวแตกรู้เรื่อง เอาดิ แล้วหมุนท้ายนี่ชอบเกลือเหลือเกินฮะฟรีท้ายชอบเกลือว่าแล้ว มาได้อยู่32 บาทแล้วไปได้ว่าแถว3สวยงามพระราแปะจับไป5 บาทดิ1 2โอ้โห2 กับ 3มาเตรียมอยู่แล้วแถว1ไม่มีว่ะ และโอ้โหอย่างสวย เอาดิแถว3ไปร่าวายเต็มแผงแบบนี้เราไม่เข้าก็ว่ายังไงโย12 บาทครับผมเอาเรื่อง โอ้300 กว่านี่376เอาดิสวยงามพระรามแปดจัดไปที่ขยับไปที่เบ็ด8 บาทนะต่อไปนะ เฮ้ยอย่าบอกนะเป็นสูตรสำเร็จที่ใครเขาก็ทำกันไม่ใช่สิ ที่เรียกว่าเป็นสูตรรับสูตรสำเร็จเหรอ8 บาทไม่เข้านะไปที่9 บาทนะฮะ ลองดูฮะไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วนี่ ไว้ที่เบ็ด10 บาทครับผมโอ้โหแม่งเริ่มเยอะแล้วทีเนี้ยเริ่มเยอะแล้ว แม่งไม่เข้าว่ะ เอาลองไปหน่อยฮะไม่เป็นไร โอ้ยเกือบ โอ้จะเข้า free spin แล้วมา bet 30 bet 30ไปเลยถ้าเข้า free spin bet 30รู้เรื่องนะบอกก่อนนะ โอ้ไม่เข้า โอ้ ไปครับอยากรู้นี่เพราะความอยากรู้ของตัวเองไป40และว่าไงจ๊ะโบบะสัมปทาสัมปทาอย่าเลยไพ่โอ้โหพระเจ้าช่วยกูโทษ เฮ้ยขอเถอะและ2กับ4แปลงร่างเป็นไวมีตัวโตแถวเต็มไป288สวยงามแปลงร่างเป็นไวแถว3ยังมีตัวต่อ80 บาทมาดิและ bet 40 บาทรู้เรื่องกระเบื้องแต่เข้าฟรีที่ bet 10 บาทอีกหนึ่งรอบสวยงามพระรามแปดจัดไปในคอมโบนี้ไปครับผมเอาเรื่อง เฮ้ยเป็นเรื่องนะครับสูตรนี้ เป็นเรื่องดิ โอ้โหบทมันจะมาบทมันจะเข้าบทมันจะเอา ไปดิครับผมแล้วแบบนี้อย่างชอบ บอกเลยแบบนี้อย่างชอบฮะมาเลยแบบเนี้ย ขอหนักๆขอมาเรื่อยๆเลยครับแบบเนี้ย โอ้โห ใครเขาบอกใครเขาสอน เก็บเงียบอยู่เลยนะปะโท เฮ้ย มันเอาแล้วไป40 บาทเนี่ยผมรับประกันนะ 4,000 ต้องมีให้เห็นนะบอกแค่นี้เอง โอ้
五条。
โอ้ขอสักบวกสัก 4,000 ได้ไหมเปิดเนี้ยขอสัก 4,000 ได้ไหม มาอย่างสวยมาอย่างซึ้งอะจังหวะเนี้ย มาอย่างสวยฮะขอเลยได้ไหมอะ เฮ้ย โอ้ แจกแค่เนี้ย โอ้ย bet 40 บาทนะเว้ยเฮ้ย bet 40 บาทนะเนี่ย โอ้ปะโถเฮ้ย โอ้โห โอ้ หมดคำจะพูดฮะ โอ้อุตส่าห์ bet 40 บาท ลองไปอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ bet 50ฮะ combo ไป ขอสูงสุดที่ bet 100แล้ว100แล้วพอเลยนะเดี๋ยวกลับมาที่ bet 20ดีกว่า50ไป60ว่าไงจ๊ะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยกำไรมาแล้วกำไรเล่นสวยงามไปแปลงร่างวายแถว2และมีตัวต่อ1 2 3ว่าไงจ๊ะแปลงร่างวายมาแถว2อีก1รอบและตัวต่อมันมีรออยู่แล้วแล้วว่าไงจ๊ะต่อไปโอ้โหแถวแรกไม่มีนะตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย2 3มารอแล้ว bet 70 บาทดีไปดีครับผม ของจังมาอีกดอกหนึ่งเรารู้เรื่องนะบอกก่อนโอ้โหตัวแดงมันจะออกอีกแล้วอะ80 บาทฮะทีนี้ ไปดิ จิตกระจายไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว bet เริ่มเยอะเลยเนี่ย นะ ลง
东园一点红。
แต่ละรอบเนี่ยเริ่มเยอะ400สวยงามครับผมตรงนี้เอาเรื่องแถวเต็มมาคุ้ม ไปที่ bet 90 บาทฮะและสูงสุดที่100นะผมพอก่อนนะไม่ถึง 1,000 นะไม่เอานะโอ้โหแปลงร่างวายแถว3โบไปอีกหนึ่งดอกแล้วสวยงาม3กับ4แปลงร่างไวโขหนักๆไปหนึ่งโอ้โหมันได้หน่อยจะมา200ไป อู้ bet ละ90นะเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย และ bet 100รอบสุดท้ายและครั้งสุดท้ายเราจะกลับไป bet 20ครับผม โอ้โหไม่แตกไม่เอาว่าไง ไป bet 20ของเราเรื่อยดีกว่าครับผมไป30หมุนยาวๆไปโอ้โห เอาอย่างนี้เอาเป็นว่าสูตรและวิธีการในการปรับ bet ละ1ครั้งครับปรับ1ครั้งกด1ครั้งขยับ bet ขึ้น1ครั้งกด1ครั้งเอาเป็นว่าใช้ได้ผลด้วยประการทั้งปวงไม่เชื่อไปลองดูแต่บอกนิดนึงว่าใครที่จะทำแบบนี้ต้องมีทุนอยู่เยอะสักนิดนึงฮะไม่งั้นต้องเริ่มที่ bet ต่ำๆ bet ต่ำๆ bet ละ1 บาทอะไรประมาณนี้ฮะลองดูได้
二条。
นะเดี๋ยวลองให้ดูแล้วนะถือว่า <laughs> ใช้ได้แล้วกันถือว่าดีเลยแหละนะแต่ว่าไม่กล้าเสี่ยงเพิ่มขึ้นไปอีกว่ะนะเพราะว่าอย่างน้อยเราเล่นบวกมา ก็หลายพันแล้ว 2-3 พันน่ะ นะไม่กล้าเสี่ยงนะพอแค่นี้แล้วกันนะเจมเล่นถึง bet 100 บาทพอแล้วนะครับถือว่าทำให้ดูถือว่าได้ลองแล้วแหละนะไม่เสียหายแถมได้กำไรด้วยเอาไปแถวเต็มมา2กับ4มีตัวต่อแล้วว่าไงจ๊ะ combo ต่อเนื่องไปและ1ยังสวยเลยแถว1มันไม่มาไม่มีว่ะเฮ้ย
二条。
และโอ้โหพระเจ้า ต่อเนื่องไปความสนุกมาอีกต่อเนื่องเลย หวายไม่มีว่ะเอา เตรียมจะแปลงร่างรายอยู่แล้วโอ้โหว่าแล้วไงตัว scatter มันออกดีจังวะวันนี้ นี่ไงเห็นไหมตัวจีนแดงตัว scatter เตรียมจะออกเยอะบ่อยเหลือเกินครับผมท่านผู้ชม
东园一点红。
และลงมาเด้งอีกหนึ่งเด้งว่าไงแล้วโอ้โหต่อไปไม่มีว่ะเอาดิ ไปเรื่อยระเบิด20นะถ้าบวกก็ถือว่าปังปุริเย่เฮกันลั่นเหมือนกันครับผม รับประกันว่าอลังการเหมือนกันแน่นอนฮะเดี๋ยวเราต้องมีบวกพันขึ้นเห็นถ้า bet 20 บาทแล้วมันเข้า free spin นะ แต่นอกนี้อย่าเพิ่งไปลุ้นเลยนะ ลุ้นเข้า free spin เอาดีกว่าจะคุ้มกว่ากันนะ10หมุน2หมุนว่ากันไปฮะ และ1 2 3ไม่มีตัวต่อไม่แปลงร่างเป็นวายแล้วมาสวยอยู่นะเอาดิ 4หมุนสุดท้ายอ้าวดอกนี้สวยครับผม2 3ไป นี่ไงมีตัวต่อแถว2แปลงร่างวายอยู่และเขียวหน้าลงมาแล้ว2 3แบบนี้ยังไงก็ได้ตัวไหนก็มาสวยงามพระรามแปดจัดไปแล้วคอมโบที่ไป300 บาทแถวไกลยังมีตัวต่อถึงอยู่เอาดิ โอ้โหต่อเนื่องแล้วคอมโบนี้สวยคูณ5ไป โอ้โหพระเจ้าไปดิ600 บาทเอาดิแบบ20เอาอยู่ ไม่น่าเกลียดครับ643ไป โอ้สวยฮะโอ้วันนี้ฟอร์มดี เนื่องจากว่าวิธีการที่พรายกระซิบบอกมา <laughs> โอ้โหถือว่าใช้ได้ผล แล้วบอกใครไม่เชื่อไม่ดูไม่เห็นไม่เป็นไม่รองอีกหนึ่งรอบแล้ว632คอมโบที่ไป รางวัลก็โตชัยโยที่เข้ามาอีกหนึ่งรอบสวยงามพระราม8อยากจะเข้าฟรีสักอีกหนึ่งรอบแล้วขอได้ไหมล่ะวะโท วันนี้แม่งมาดีจัดเลยนะบอกเลยนะ วันนี้มาดีจัดมาดีจริงฮะ และขอเขาฟรีได้ไหมฟรีไม่มีมีไหมเขาฟรีไปหนึ่งรอบ เอ้ยพระเจ้าเอ้ย โอ้โหขอจะปิดท้ายสักหนึ่งรอบนะครับ <coughs> โอ้โห เฮ้ย ไปฮะปิดท้ายสิ่งหนึ่งรอบไม่ขยับเบ็ดไม่ขยับอะไรทั้งสิ้นฮะไปที่เบ็ด20ถือว่ามันมาดีแล้วมันมาได้แล้วไม่โลภด้วยประการทั้งปวงถ้าบวกก็คือบวกและ2แปลงร่างเป็นไวตัวต่อไม่มีเอ้ยมีอยู่รีได้ดีเลยว่ะวันนี้และ3กับ4มีตัวต่อและ2แปลงร่างไวอีกหนึ่งรอบเข้าโบไปอีกหนึ่งรอบคอมโบนี้ไป400กว่ายัง กำลังจะบอกว่ายังไม่หยุดมีตัวต่อแล้วไม่เข้าเลย 419 บาทนะคอมโบนี้สวยฮะไปเรื่อยๆครับผมโอ้โหเนื่องจากว่าต่อเนื่องมาจาก กดเปิดแรกแล้วเป็นเรื่องนั่นแหละครับแค่นั้นเอง ไม่พูดเยอะเจ็บคอในชั่วโมงนี้เอาดิ ไปเรื่อยครับผมที่เบส10 บาทนะไม่ขยับแล้วนะ2กับ3แบบนี้อะไรก็เข้าอะไรก็มาตัววายมาเตรียมต่อมาแล้วนะ50 บาทไปและ2แปลงร่างวายยังมีตัวต่ออีกหนึ่งดอกและโอ้โห เตรียมวายมาแถวไกลเหลือเกินฮะ ไปต่อเนื่องและ อย่าเลยป้ายขออย่างเดียวเรียบร้อยเข้าฟรีอีกหนึ่งรอบครับผมแค่นั้นเอง มา ไม่พูดเยอะเจ็บคอในชั่วโมงนี้ต้องมาปิดท้ายหนึ่งรอบถ้าเข้ารอบนี้เท่าไหร่ก็เอานะถือว่าเจ็บพอใจมากๆแล้วนะครับผมนะ เฮ้ย นี่ไงเรา มา168สวยงามและ ตัวต่อตัวเชื่อมไม่มีฮะ โอ้โห เอาดิ แล้วว่าไง ต่อไปหนึ่งรอบนี่ไงเรา2 3แล้วเข้าอะไรก็ได้มาและ combo นี้โบะไปดิคูณ4มาแล้ว270 combo นี้ไปและสวยใหม่ต่อเนื่องและ3ว่าไงจ๊ะไม่มีตัวต่อโอ้โหฉากมันรอลงมารอตั้ง3ตัวกะว่าเชื่อมตัวไหนก็ได้อ่ะโอ้โหใจร้ายไส้ระกำเหลือเกินนะ โอ้โห เอาดิ เอาไม่เป็นไรก่อนหน้านั้นผมบวกมาแล้วฉ่ำมาแล้วฮะ ไปเหลืออีก7หมุนมาตัวนี้บวก 1,300 คือฉ่ำแล้วนะเอาดิ ไล่ไปถึง bet 100แล้ววันนี้ลองดูฮะแล้วเป็นเรื่องฮะเป็นเรื่องที่ bet 40 บาท <laughs> โอ้ฉ่ำสะใจพอแค่นั้นเองฮะท่านผู้ชมฮะ2 3อะไรก็เข้าอยู่แล้วจังหวะนี้ นี่ไงเรา3ไปร่ำมาโอ้โหไม่เข้าดีจัดแล้ววันนี้นี่ไงแถวไกลมา360 combo ที่ไปบวกกันไปดิครับผมและ3กับ4ไกลหน่อยถึงไหมยังถึงอยู่และทองแถว2แปลงร่างเป็นวายไม่หรอกไม่มีตัวต่อแล้วก็ถือว่าฉ่ำเหมือนกันเงินรางวัลก็โตชัยโยโหฮีจะบ้าจะบอกระฆังข้างฟ้าวันนี้ฉ่ำยิ่งกว่าอะไรดีแล้วพรุ่งนี้รับประกันเลยทั้งพิซซ่าไม่งั้นก็นะอาจจะมีการเลี้ยงเนื้อย่างกันชุดใหญ่แน่นอนนะฮะเรียกว่าพี่ๆอิ่มเอมเปรมเกษมสำราญแน่นอนนะฮะเอาดิ โอ้ยนี่ไงแล้วรออยู่แล้วและแถว3นี่ไงมีตัวต่อมา120 combo นี้สวยงามพระราแปดจัดไปแล้ว combo ที่2ต่อไป หน้าเขียวแล้วมาแปลงร่างไว้แถว3มีตัวต่ออีกหนึ่งรอบและลงมาขอโอ้โหไม่มีตัวต่อนะสาถึงคูณ10แล้วโอ้โหพอถึงคูณ10เราไม่ค่อยจะกล้าแจกเราเท่าไหร่เรากลัวมันเจ๊งหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ฮะ <laughs> ไปฮะ เฮ้ย และอีก2บทสุดท้ายนะ และ2บทสุดท้ายอย่าเพิ่งเกลือโอ้โหดูแล้วเกลือเรียบร้อยเกลือเอาดิ แค่นั้นเองฮะ มา2 6พอแล้วแค่นี้เอง ที่เห็นปิดๆอยู่นี้อย่า ลงมาก่อน ไปหนึ่งดอกแล้วคอมโบนี้สวยหยุดแล้วนะเฮ้ย โอเคครับผมท่านผู้ชม เฮ้ย ลุ้นมันลุ้นเหนื่อย ท่านผู้ชมไม่ยอมเฮ้ยเจมก็ไม่ไปไหนแล้วบอกแค่นี้เอง <laughs> โอ้โห พูดมากเลยเจ็บคอแล้ววันนี้นะท่านผู้ชมนะเห็นปิดแบบนี้ไม่ต้องตกใจเจมเนี่ยเป็นคนปิดเองฮะมาจังหวะไปตั้งตัวกิจกรรมมีอีกแล้วในวันนี้กิจกรรมทายเลขท้าย2ตัวเหมือนเดิมไปติดตามกิจกรรมได้ที่ทวิตเตอร์ของเจมฮะเจมจะทิ้งลิงก์ทวิตเตอร์ไว้ในช่องคอมเมนต์เจมจะปักหมุดไว้ให้ด้านใต้คลิปนี้นะคำอธิบายกิจกรรมมีอะไรบ้างไปดูเจมอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วข้อที่1 2 3 4ว่าไปคำอธิบายกิจกรรมทายเลขท้าย2ตัวไม่นับจุดทศนิยม ลิ้นชักพันกันทายเลขท้าย2ตัวไม่นับจุดทศนิยมว่าทั้งหมดทั้งมวลในเจมบวกไปเท่าไหร่บอกนะว่า เป็นเลขที่สวยอยู่พอประมาณครับผมเลขท้าย2ตัวไม่นับจุดทศนิยม
乜嘢啊？佢扮晒我啲靚。
ทายถูก 3ท่านเจมแจกเลยรางวัลละ100บาท3ท่านทูมันนี่จัดให้ถูกปุ๊บแจกรางวัลปั๊บแค่นั้นเองไปติดตาม Twitter เจมไว้ทำตามกติกาใครไม่ทำตามกติกาเจมบอกนะครับโมฆะทุกกรณีครับและพี่ๆที่ได้มาก่อนหน้านี้กิจกรรมต่างๆขอแสดงความยินดีด้วยมาร่วมกันได้เสมอครับกิจกรรมใหญ่น้อยมาดูช่องเจมนะจะได้มีอะไรติดไม้ติดมือไปร่วมสนุกกันเล็กๆน้อยๆเจมอาจจะยังไม่ได้แจกเยอะหลายๆบาทเหมือนพี่ท่านอื่นนะครับมีอยู่แจกไม่กี่ร้อยก็ถือว่าใหญ่น้อยก็ดีและการนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกด
膽講我唔識喺度，你驚。
Subscribe กดติดตามด้วยนะครับไปติดตามกิจกรรมกันได้แจกจริงทุกบาททุกสตางค์ให้พี่ๆเต็มใจให้
好歹让我吃一个嘛。
<laughs> นะครับสำหรับวันนี้พอแล้วนะครับผมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม